ร้อนๆแบบนี้มาทำไอติมหลอดน้ำกะทิขนมไทยไว้กินกันค่ะ การทำตัวน้ำกะทิ ใช้น้ำตาลปี๊บ 200 กรัม เกลือครึ่งช้อนชา กะทิ 500 กรัม สูตรนี้จะค่อนข้างหวานมันนะคะ ใครไม่ชอบหวานมากสามารถลดปริมาณน้ำตาลได้ใครไม่ชอบมันมาก
ใคร
หรือต้องการลดต้นทุนสามารถลดปริมาณกะทิแล้วใส่น้ำเพิ่มลงไปได้ ใบเตยสัก 5 ใบ ถ้าไม่มีไม่ใส่ก็ได้ นำขึ้นตั้งไฟ คนๆบี้ๆจนกระทั่งน้ำตาลละลายหมดและกะทิเดือดเบาๆยกลงจากเตา ตักใบเตยออก แล้วพักทิ้งไว้จนกระทั่งกะทิเย็นสนิท ในระหว่างที่พักคอยแวะเวียนมาคนกะทิเป็นระยะระยะด้วยนะ วัตถุดิบที่ป้าใส่ไปในกะทิ ป้าซื้อแบบสำเร็จรูปมานะคะ อย่างเช่นลอดช่อง ข้าวโพดต้ม ถั่วดำต้ม แล้วก็สลิม นำถุงสำหรับทำไอศครีมมาวันนี้ป้าใช้ถุงที่มีความยาว 22 เซน กว้าง 5 เซน ถุงตัวนี้เขาใช้งานค่อนข้างสะดวกเพราะว่าปากถุงเป็นซิปล็อก แต่ว่าตอนที่จะอ้าถุงมันจะแอบอ้ายากหน่อยนึง ใครไม่มีถุงแบบนี้ใช้ถุงยาวๆแบบที่ใช้ทำหวานเย็นปกติแล้วรัดยางเอาก็ได้ค่ะ แต่ถ้าใครสนใจถุงแบบนี้ป้าใส่ลิงก์ไว้ให้แล้วในช่องคอมเมนต์นะเสียบกรวยลงไปที่ปากถุง กรวยอันนี้เขาแถมมาพร้อมกับถุงนะคะ ใส่วัตถุดิบตัวที่เราต้องการกินคู่กับน้ำกะทิลงไป ใช้ตะเกียบช่วยจิ้มจิ้มวัตถุดิบให้ไหลผ่านกรวย 1 ถุงป้าจะใช้วัตถุดิบพวกนี้อยู่ที่ประมาณ 30 กรัม เพิ่มได้ลดได้ เตรียมไว้ทั้งหมด 12 ถุงนะจ๊ะ เทน้ำกะทิที่เย็นสนิทแล้วลงไป ไม่ต้องเทให้ล้น ไม่ต้องเทให้เต็มมากนะคะ เทประมาณนี้พอจากนั้นปิดถุงซิปล็อกด้านบน ทำไปเรื่อยๆจนกระทั่งน้ำกะทิที่เตรียมไว้หมด น้ำกะทิ 1 สูตรป้าทำได้ 12 ถุง แต่ว่าถ้าเกิดใครใส่วัตถุดิบด้านในถุงน้อย มันต้องใช้น้ำกะทิเยอะ ดังนั้นจำนวนถุงที่ทำได้ก็จะลดลง ถุงตัวนี้ไม่ต้องรัดยางให้เสียเวลา แต่ว่ามันก็มีข้อเสียนะคะ ตรงซิปล็อกเขาอะค่ะ ก็จะซีลแบบไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ อาจจะมีตัวน้ำกะทิบางส่วนไหลซึมออกมาบ้าง ยังไงก็พยายามดันปากถุงให้ตั้งตรงขึ้นมานะคะนำหวานเย็นของเราไปแช่ช่องแช่แข็งข้ามคืน หรือจนกระทั่งเซ็ตตัวแข็ง ระยะเวลาที่ใช้แช่ขึ้นกับความสามารถของตู้เย็นนะคะ ตอนแช่แข็งป้าจับถุงหวานเย็นวางนอนนะ หวานเย็นตัวนี้เขาจะละลายค่อนข้างง่ายเพราะป้าไม่มีการเติมแป้ง
เพราะ
ไม่มีการเติม food additive อื่นๆลงไปเลย ดังนั้นเมื่อนำออกมาจากช่องแช่แข็งแล้ว ควรจะรีบตัดปลายถุงแล้วกินทันที เดี๋ยวไปต่อกันที่ต้นทุนวัตถุดิบ ต้นทุนวัตถุดิบน้ำกะทิ 1 สูตร 53 บาท 75 สตางค์น้ำกะทิ 1 สูตรทำหวานเย็นได้ทั้งหมด 12 อัน ดังนั้นต้นทุนวัตถุดิบน้ำกะทิต่อหวานเย็น 1 อันจะอยู่ที่ 4 บาท 48 สตางค์ ต้นทุนวัตถุดิบหวานเย็น 1 อันนะคะ กะทิ 4 บาท 48 สตางค์ ถุงที่ใช้ใส่ป้าตีไป 1 บาทนะ รวมค่าจัดส่งแล้ว ขนมที่ใส่ลงไปด้านในตีไปว่า 2 บาท 50 สตางค์ จริงๆตัวลอดช่องจะถูกกว่าเพื่อนนะ แต่อันนี้ป้าถัวเฉลี่ยกันไป ถ้าคิดตามนี้ต้นทุนหวานเย็นจะอยู่ที่ 7 บาท 98 สตางค์ต่ออันจ้า ถ้าจะขายป้าว่าน่าจะต้องขายสักอันละ 19 บาทนะ ถ้าใครคิดว่าถูกไปแพงไปให้คิดและคำนวณต้นทุนวัตถุดิบด้วยตัวเองบวกกำไรที่พอใจเราตั้งราคาขายเองได้เลยนะจ๊ะ